เอาครับทุกคนครับตอนนี้เราพามาดูตัวอย่างนะครับแผ่นใสลอนเมทัลชีทนะครับเพียง 2,100 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นครับนี่เห็นไหมฮะ จะให้แสงอารมณ์แบบนี้นะครับแสงเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับในส่วนนี้จะเป็นส่วนของต่อเติมด้านข้างบ้านและก็หลังบ้านนะครับ ถือว่าใครที่ต้องการแสงที่เป็นธรรมชาตินะครับแบบนี้นะครับ มีแสงธรรมชาติส่องผ่านนะครับแต่ไม่ร้อนนะครับเพราะตรงนี้ก็สามารถกันรังสีได้นะครับ ให้อารมณ์แบบว่าแหมธรรมชาติโปร่งใสเลยแบบนี้ นะครับใครที่ชอบแบบนี้ครับลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ นะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ฮะแสงจริงนะครับเป็นแสงจริงนะครับด้านข้างบ้านก็จะไม่ร้อนนะครับ ให้อารมณ์แบบ ไม่มืดทึบจนเกินไปนะครับดูเป็นสัดเป็นส่วนนะครับแล้วก็นั่งได้สบายเลยทีเดียว นะครับ แผ่นใสลอนเมทัลชีทครับเพียง 2,100 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่เพจ CNroof นั่นเองครับ